สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดงานยกย่องเชิดชูเกียรติ แบบอย่างอาสาสมัครและองค์การดีเด่น เนื่องในวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ และวันอาสาสมัครไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีประกาศเกียรติคุณอาสาสมัครดีเด่นและองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่น เนื่องในวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติและวันอาสาสมัครไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายวิชัยไทยถาวร รองประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์องค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่นรับโล่รางวัลจำนวน ยี่สิบห้า องค์การ ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงพม.และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน นายอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กล่าวว่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าและเป็นวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติและวันอาสาสมัครไทย ซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกันจัดงานวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ และวันอาสาสมัครไทยเป็นประจำทุกปี เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จย่า พระมารดาแห่งการสังคมสงเคราะห์ พร้อมทั้งประกาศเกียรติคุณอาสาสมัครดีเด่น และองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่น ซึ่งเป็นผู้เสียสละทั้งแรงกายแรงใจในการทำงานจิตอาสาด้วยความเข้มแข็ง และอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือสังคม ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอำนวยประโยชน์สุขต่อประชาชนและสังคม ทั้งนี้รัฐบาลโดยกระทรวงพม.มีความพยายามและความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและสังคมรวมถึงความมุ่งมั่นในการจัดสวัสดิการสังคม ให้เกิดความเสมอภาคและทั่วถึง ด้วยนโยบายพม.ใกล้คุณ ที่มุ่งเน้นการให้ความช่วยเหลืออย่างเข้าใจและเข้าถึงพี่น้องประชาชน ทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน